มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ครับ หลายไซส์หลายขนาดตามออเดอร์ เป็นถุงๆอย่างนี้ก็มีครับ ขั้นตอนของมันก็คือ เอาดินที่แข็งๆมาจากฝั่งโน้นครับ อยู่ฝั่งโน้นเลย แล้วก็ไปเข้าเครื่องโม่ โม่แล้วก็บ่มน้ำบดอยู่ แล้วก็รีดออกมาครับ เป็นแผ่นๆ เป็นแผ่นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ดูดน้ำดูดอะไรออกหมดแล้วครับ พอหลังจากได้เป็นแผ่นนี้ก็ไปเข้าเครื่องรีดที่เป็นแท่งๆ อยู่ฝั่งโน้นครับ เป็นขั้นเป็นตอน